แก่นเราซื้อที่ไหนบ้าง
ขอนแก่นก็มี EVEANDBOY ไง
ตัววันนั้นไปซื้ออยู่ใช่วันนั้นไปซื้อเองเลยตอนแรกว่า
มีเยอะ
บอกว่าพี่บุญส่งมาเท่าไหร่ไม่รอแล้ว
ไม่ทัน
สั่งโซเฟอร์
ส่งไปไม่ทันจ้ะ
ไปซื้อ ไอ้ชั้นเดียวนี่อาม่า10 หลอดใช่ไหมสิล่ะ
10 หลอด
ใช่
ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ
ไม่พี่
<laughs> ซื้อแจกได้ป่ะ
รอพี่ไม่ไหวแล้วไง
เออพี่
เราซื้อใช้เองดีกว่าไม่รอแล้ว
<laughs> เพราะว่าเราต้องรีบเนาะเราต้องใช้ทุกวัน
ขาดไม่ได้ไง พี่น้องหลอดเดียว399วันนี้เหลือเพียงแค่299 บาทส่งฟรีเขาบอกว่ารอแอดมินตอบ
100 มิลใช่100 กรัม
รอแอดมินตอบกันรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องใส่ดีแห้ง
อยากรู้ว่าบิ๊กใช้นานเท่าไหร่กว่าจะหมด เอาแบบ
พี่ผมบีบไม่เยอะผมเป็นเดือนแล้วนะ
เป็นเดือนเนาะเออใช่เราใช้ได้ทั้งบ้านอ่ะจะบอกว่าวางไว้ในห้องน้ำนะแล้วก็แบ่งกันใช้ก็ได้นะ
ใช่ ใช่ เป็นเดือนพี่น้องเป็นเดือนเลยอันนี้คือเป็นเดือนเลย
พ่อแม่พี่น้องใช้ได้หมดเลย
เป็นเดือนจริงๆ
ที่ชลบุรีมีที่ไหนคะจริงๆอ่ะที่นี่ก็มีขายทั่วประเทศแล้วนะ
เอาพี่น้อง
มีขายทั่วประเทศเลยร้าน
คอมเมนต์ในเพื่อนอุ่นใจแน่ซื่นใจแน่ว่าใครสั่งแล้วใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วหน่อยเร็ว
วัตสันนะคะ EVEANDBOY ต่างๆเยอะแยะเลยโลตัสท็อปมีหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสั่งตอนนี้ก็ได้เลยได้ราคานี้
ใช่
ไปซื้อข้างนอกจะไม่ได้ราคานี้
อุ บลซื้อที่ไหนคะอุบลมีที่ขายอยู่นี่ มันมีร้านอะไรนะที่ว่าเราจะไปกันอ่ะ
เรา search ดู
น้องมันเป็นเหมือนร้านเครื่องสำอางเนาะเดี๋ยวอัปเดตทีนึงเดี๋ยวอัปเดตทีนึง
เดี๋ยวอัปเดต
รับหนึ่งหลอด
เดี๋ยวไปหาแต่ว่ามีทั่วประเทศแน่นอน
หลอดใหญ่แห้งพี่น้องหลอดใหญ่มากจาก399เหลือเพียงแค่299
ใช่
บาท
ไม่แต่จะบอกว่าวันนี้ต้องซื้อในไลน์นี้ในลิงก์นี้เพราะว่าจะได้ราคานี้ไง
4 หลอดเลยเหรอ
4 หลอดอ่ะ
FC บอกว่าคุณแพมมีว่า EVEANDBOY ขอนแก่นมีนะคะ
ค่ะอีเป็นบางขอนแก่นก็มี
คุณดอกไม้บอกว่าเอา4 หลอดค่ะ
โอเค
คุณอันนี่บอกว่าสั่งแล้วค่ะ คุณมูกุบอกว่าสั่งแล้วค่ะ ตอนนี้มีขายในเมืองไทยก่อนถ้าใครอยากได้ก็ให้ญาติตัวเองส่งไปให้แต่ว่าส่งไปทีละ10 หลอดเลยนะ
ใช่ ส่งทั่วโลกแต่ว่าเสียค่าส่งก็สั่งเยอะๆแล้วกันนะ ถ้าอยู่ต่างประเทศก็มีนะ
ใช้ดีทุกตัวเลยค่ะใช้มาหลายตัวตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณนะคะทำ Sewa มา8 ปีแล้วจ้ะ อันนี้เป็น 8 ปีแล้ว
8 ปีเลยเหรอ ตั้งแต่ข่อยยัง
ตั้งแต่เธอเข้าวงการอ่ะ
ไม่ตั้งแต่หัดเดิน
หัดเดินก็เกินไป
ไม่หัดเดินในวงการหัดเดินในวงการสั่งแล้วค่ะ
หัดเดินในวงการ โอเค
สนใจ4 หลอดจากหลอดเดียว399 บาทเหลือเพียงแค่299ส่งฟรีพี่น้อง
ใช่ ราคาดีสุด
ก็อยากให้เจ้าได้พี่น้องก็ว่าทั้งลูกค้ากันไร299พี่น้องสั่งแล้วค่ะเต็มเลย เดี๋ยวมีทยอยตอบนะใจเย็นๆเพราะว่าอันนี้คือปลายทาง
ฟรีค่ะ
ฟรี
ใช่
โอนฟรี
ใช่ทุกอย่างก็คือ 299จบ
ก็คือทิ้งที่อยู่เลย ทิ้งที่อยู่ไว้เลยตอนนี้เพราะว่ามันมีไม่เยอะ มีไม่เยอะเพราะตอนนี้คือขายดีมากขาดตลาดมากรีบสั่งพี่น้อง
อุดรก็มีแต่จะบอกว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดเราไม่เดินไปซื้อเองเราสามารถกดลิงก์ได้เลยไงคือหลายคนบอกว่าเหมือนจะเดินไปซื้อเองเนาะ
อุดรก็มี ใช่
ถ้าเกิดไปซื้อเองไม่ได้โปรนี้นะทุกคนต้องฟังก่อน ถ้าเกิดไปซื้อเองก็จะได้ราคาเต็มนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาไลฟ์ใน Facebook นี่ให้โปรผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับ
299 จาก 399 นะจ๊ะ
แมนครับ ผม
อยากหน้าใสแบบผู้ใหญ่บ้านว่ะ
กดหมุดได้เลยนะใครสั่งแล้วกดหมุดได้เลยหรือว่าบางคนเพิ่งเข้ามาอยากรู้ว่าพูดถึงเรื่องอะไรคืออันนี้พูดถึงเรื่องโฟมล้างหน้า
อืม
โฟมล้างหน้ามันมีหลายประเภท
ใช่
ประเภทที่หนึ่ง ใช้แล้วผิวแห้งประเภทที่สองใช้แล้วผื่นขึ้นประเภทที่สามใช้แล้วไม่สะอาด
แสดงว่าผ่านประสบการณ์การใช้แบบนี้มาแล้ว
พี่ผมไม่ใช้เลย
เพราะว่ากลัวเรื่องผื่นขึ้น
แบน
แต่นี่จะบอกว่าหน้าใสมากนะ ดูใกล้
ต่อก่อนนะแย่กว่านี้เพราะว่าแต่งหน้าหนามอุดตันแล้วจะคิดเอ๊ะ
แต่นี่นอนก็ไม่ได้นอนแต่งหน้าก็เยอะยังคงสภาพนะ
ใช่เพราะว่าผมน่ะแย่มากช่วงหนึ่งเพราะว่านอนวันละ3 ชั่วโมงใช่หน้าปลุกแล้วปลุกอีกปลุกแล้วปลุกอีก
โอ้นอนน้อยนี่คือสิวขึ้นชัวร์
ใช่สิวขึ้นแล้วสิวผดสิวผื่นตัวเนี้ยมันเกิดจากอะไรหนึ่งพักผ่อนเพียงไม่เพียงพอสอง
ล้างหน้าไม่หมด
อุดตัน
ล้างหน้าไม่หมดสมัยก่อนอ่ะ
แล้วช่างแต่งหน้านะเห็นว่าเรายิ่งมีสิวก็ยิ่ง
โปะเข้าไป
โปะลงไปอีกมันยิ่งทับทับทับไปอีก4
อัดเข้าไปอีก
หลอดเท่าไหร่คะก็คูณไปเลยครับ299 บาทคูณ 4คูณไปเลย 299 บาทคูณ4
คูณสิ 1,000 กว่าบาท ถึงปะ
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าวันนี้หลอดเดียวก็คุ้มแล้วว่าส่งฟรี
299 1,196 บาทค่ะ ราคาดี4หลอด 1,196 จ้า
ราคาดีจริง ราคาดีดีพี่น้องสนใจค่ะคือ
ลดไปหลอดละ100เลยนะ
แต่ว่าพิเศษกว่า
ยังไง
เมียน
ถ้าหัก4โหลดได้เลย999 บาท
อ้าว
เลยเหรอ
โอ้โปรดีอีกอันหนึ่งถ้าซื้อ4หลอดเหลือเท่าไหร่
จากเท่าไหร่นะขออีกหลอดหนึ่งพี่
จาก 1,196
1,196 บาท
ขอเลขขอเลขหน่อยขอโชว์เลขหน่อยได้ไหม
เอามาดิ
1,001เอามาโชว์เลย จาก 1,000 เท่าไหร่นะ1,196 บาท
ครับ
วันนี้เหลือเพียงแค่
999หรอสี่หลอดนะ อุ๊ย
อุ๊ย
เหลือ249ต่อ1หลอดจ้าทุกคน
ถ้าสั่งโปรนี้ไลฟ์สดนี้
มันรายการสดมากๆฉันก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าเธอให้โปรกันขนาดนี้
สดจริง ไม่แล้วโปรก็สดมาก
โปรสดมาก
โปรสดมากพี่น้องซีหลอดจากท่านกวาน่ะพี่น้อง เหลือเพียงแค่999ใช่ไหม
ไม่มันคุ้มซื้อไปเถอะเพราะยังไงทุกคนต้องล้างหน้าทุกวัน
ถ้าใครไม่มีงบถึง999เอาหลอดเดียวก็ได้เอง
เอาหลอดเดียวก็ได้ 299
งบไม่ถึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่งบไม่ถึง999งั้นพี่เอาไปเลย299เพราะว่าส่งฟรีอยู่แล้ว
ใช่แล้วอันนี้ก็ลดเยอะมากแล้ว
ส่งฟรีอยู่แล้วพี่น้องเนี่ยส่งฟรีอยู่แล้วนะครับพี่น้องคุ้มมาก
แต่ 4หลอดได้ราคาถูกกว่า
ตามหามานานมากเขาบอก
ฮะถามจริง
ใช่เพราะว่าตามหายากมากเพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะทั่วไปเพราะมันหมดเร็วเพราะว่า
มันหมดเร็วมากนะตอนเนี้ย
คนจ้องเยอะ
มีไปออกแฉทีก็คือวันนั้นก็คือถล่มทลายนะจ๊ะ
รีวิวเยอะมากใน TikTok เขาบอก
ใช่แล้วของดีจริงอยากให้ทุกคนได้ใช้ตั้งใจทำมากๆนี่เป็นสูตรที่2นะตอนแรกเคยทำมาสูตรแรกแล้วอันนี้ดีกว่าเดิม
ครับ ในที่สุดก็ทำมาขายอีกใช้ดีมากค่ะ
ใช่แสดงว่าเคยใช้ของ Sewa มาก่อนหน้านี้แน่นอน
ใช่
พอพี่ทำมาแล้วนะประมาณแบบ 3-4 ปีที่แล้วอะทำโปรมาแล้ว
สั่งในไลน์แล้วนะคะ4 หลอดได้ราคา999 บาทจริงค่ะเขาบอก
เก่งมากขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ เก็บไปทางได้เนาะ
เก็บไปทางไม่บวก
ส่งฟรี อะไรจะคุ้มขนาดนี้วันนี้เนี่ย
เดี๋ยวจบเลย
ไม่ตอนแรกโปรไม่มีอะไรนะโผล่มาเรื่อยแอดมินบอกโผล่มาเรื่อย พูดไปแล้วก็โผล่มาเรื่อยแล้วก็
ใจดีอะแอดมินใจดี
ตอนแรกบอกว่าราคา299คูณไปเลยแต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิด4หลอดให้999คุ้มมาก
เหลือ 249เองอะ
อ่ะ พี่โซบีเดี๋ยวขอบาร์โค้ดขึ้นเข้าหน่อยนิดหนึ่งบางคนมันกลับด้านมันจะไม่เห็นบางคนต้องการสแกนบาร์โค้ด
สแกนบาร์ก็ได้บางคนอยากชอบเร็วๆ
พี่น้องหนึ่งหลอดเนี่ย100 กรัมเลยนะหนึ่งหลอดนี่มัน100 กรัมเลยนะเธอ
ก็เป็นเดือนเนาะเป็นเดือนกว่าจะหมดพี่ว่า2 เดือนก็ยังไม่หมดนะ
โอเคเธอดูนี่
นี่
หน้าหนูเกือบ3 เดือนอ่ะ
พี่น้องอ่ะ
โอ้โหจริงเหรอ หน้าอย่างนั้นหน้าอย่างไงคะโชว์หน่อย
สูตรแรกก็ใช้ดีแล้วนะเขาบอกตามจริงสูตรแรกก็ใช้ดีจริงๆแล้วนะ
เออ ใช่อันนี้ดีกว่าเดิม
ปรับใหม่อีกเหรอ
ใช่ปรับใหม่ค่ะเพิ่มส่วนผสมนะคะแล้วก็ใส่ pH balance เข้าไปอีกยิ่งดีเลยจะควบคุมสิวด้วยใครที่แบบว่าชอบเป็นสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอุดตันใช่ป่ะตัวนี้จะมีการควบคุมมีตัวอะไรนะสารสกัดอะลันโทนินตัวนี้จะช่วยควบคุมต่อมไขมัน
หน้ามันใช้ได้ ไหมคะ ตอนนี้ใครจะรับ1หลอด2หลอด3หลอด4หลอด5หลอดให้แคปหน้าจอแล้วสแกนบาร์โค้ดได้เลย
หลอดใหญ่มากค่ะใช้ดีด้วย
หลอดใหญ่มากใหญ่บอซื้อพี่น้องใหญ่กว่าหน้าพี่วุ้นอีกหลอด
ใหญ่กว่าหน้าพี่วุ้นป่ะ
จริงๆทำหลอดออกมาใหญ่มากสั่งแล้วจ้า4หลอดเอ้ย
สี่หลอดใช่สั่งแล้วสี่
4หลอด 999เปิดไปทางไหนกับพ่อแต่น้องบิ๊กว่าสั้นเขา
ปังๆเนาะน้องบิ๊กอะ
เปิดไปชื่อไหน อาจจะ
อ่านไม่ทันแล้วเนี่ยคนมาดูเยอะมากเลย
แคปนะครับผม 1 2 3แคป
แคปไว้เลย
1 2 3แคป1 2 3แคปโอเคนะครับจะกลับมาหาตัวเองแล้วนะตอนนี้นะเห็นคนเสื้อสีชมพูด้วย
ทุกคน ก็คือเชื่อฟังเนาะเชื่อฟังคุณบิ๊กนะคะ
ใช่ ใช่เพราะ ใช่มีข่าวที่บอกเรื่อยๆแล้วก็
มี รอดูต่อให้จบ
แมนครับผมบอกตรงว่าไม่มีอะไรหรอกมา บอกของดีต่อเฉยๆพี่น้องผมไม่อย่างนอกจากกับมาแลกเอาความรู้กับพี่บุญด้วย
ใช่
มาขายของช่วยพี่บุญแล้วก็มาล่อเอาความรู้อะไรที่ไม่รู้ก็มาล่อมาหลอกเอาความลับมาลวงความลับ
นี่ไง ความลับเหรอ เยอะ
ทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับชีวิตทุกวันนี้
happy ค่ะ happy ก็ต้องดูแลตัวเองจริงๆนะพออายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะไม่ใช่ชื่อเสียงเงินทองนะสุขภาพ
happy ดีเนาะ ครับ จริงๆนะวันนี้ขนาดอายุไม่เยอะนะนี่ยังเข้าใจว่าเอ๊ะ
จริงๆ ยังรู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองนะ
ทำอะไร ใช่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำไมเหนื่อยจังทำไมป่วยจังอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตอนพี่อายุเท่านี้พี่ก็ถ่ายหน้าอยู่เหมือนกัน
<laughs>
ขอใช้คำนี้
อะไรนะ
ลูกค้ารอแป๊บนึงแชทระเบิดแล้ว
ใช่เพราะลูกค้าบ้านนี้ชอบวีนนะถ้าจะตอบช้าไม่ต้องวีน ไม่ต้องวีนสิแค่คุณส่งที่อยู่ทิ้งไว้
คืออะไร
ส่งที่อยู่แล้วก็บอกว่าเอากี่หลอด ใช่คือแอดมินอาจจะไล่ตอบทั้งวันแต่ว่าความหมายว่าคุณอาจจะบอกว่าโอเค นายสมรักนามสกุลสมสม ที่อยู่ตึ๊ดๆเบอร์โทรเอา5หลอดค่ะ3หลอดค่ะแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยเดี๋ยวเขาจะมาตอบรับเอง
วันหลังอ่ะพี่แนะนำนะถ้าเกิดใครที่ซื้อออนไลน์บ่อยๆเนี่ยพิมพ์ไว้เลยไว้ในโน้ตแล้วก็ copy paste ทีเดียวจบไม่ต้องเริ่มพิมพ์ใหม่เนาะ
ใช่ ใช่
เราพิมพ์ไว้ในโทรศัพท์ไว้เลย
ไม่บางคนอ่ะ
copy
สวัสดีค่ะสนใจ1หลอดค่ะแล้วไม่ส่งที่อยู่สักทีก็ไม่ได้ของ
อ่ะ คุยอยู่คุยอยู่
ถ้าจะได้อะไรไหมนี่
คุยอยู่
ไม่ได้นะสั่งแล้วค่ะ2โอเค 2คือผมมองว่าถ้าอยากลองจริงๆเหมือนผมครั้งแรกเนี่ยผมก็อยากลองแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่า
สั่งแบบไวๆเออซื้อหนึ่งก่อนก็ได้
ใช่ผมก็จะใช้ก่อน
ใช่ไหม ใช้ก่อน
โดยที่ไม่โม้ดีไม่ดีค่อยว่ากัน
เออ อืม
ใช้ก่อน พอหลอดแรกดี รอบ2คือ4หลอดแล้ว
ตาม เพราะว่าจะได้ใช้ได้ตลอดปีไงในราคาที่คุ้มสุดนึกออกไหมเออเราแบบให้ราคาดีจริงอ่ะวันนี้ลดเยอะอ่ะ
<laughs> จริงๆ จริงๆ FC นะเขาดูทั้งยำไปเลยดูทั้งหลอดพวกเราไปด้วยข้างหลังก็มีจอฉายยำให้ดูด้วย
ทุกคนดูข้างหลังอยู่ ทำยำอยู่
คือมีหลอดหนึ่งอ่ะบางคนถามว่าใช้นานไหมอาทิตย์หนึ่งเลยหรือ2 อาทิตย์ผมใช้ได้เป็นเดือนเลยนะขนาดหน้าผมบานขนาดนี้ยังใช้ได้เป็นเดือนเลย
เออ เดือนหนึ่ง
เพราะว่าคือบีบบ่ต้องเยอะมันก็
บีบนิดเดียวก็ได้ฟองแล้วอืม
แล้วฟองมันเยอะมาก ฟองดีมาก
ใช่แล้วก็อย่าตกใจนะเพราะว่าหลังจากที่เราล้างเสร็จเนี่ยบางคนจะแบบเฮ้ยยังลื่นๆอยู่ยังไม่หมดหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะจริงๆความชุ่มชื้นของเรายังอยู่คือมันไม่ทำลายไงนึกออกปะถ้าเกิดหมดแล้วหน้ารู้สึกแห้งอ่ะแสดงว่าไอ้ผิวอ่ะ
ก็
เกราะป้องกันผิวถูกทำลายนะ
โฟมล้างหน้าของผู้ชายบางส่วนมาก
หน้าเอีย
ล้างแล้วมันจะแห้งเลย
ใช่มันจะแห้งอันนั้นคือไม่ได้อันนั้นคือแบบทำลายผิว
โชว์ได้เลยเนาะ อยากโชว์กันเปิดแล้ววันนี้ อยากโชว์พี่น้อง
อยากล้างหน้า
อันย่ำกับว่าได้กินเดี๋ยวเบาก่อนเด้อ
เออยังไม่ได้กินสักทีเนี่ย
โอเคนะครับพี่น้องเนี่ยนี่จะให้ดูเนื้อโฟมพี่น้อง เนื้อดีแห้งพี่น้องเนี่ย
ใช้แค่นี้บิ๊กใช้อ่ะบิ๊กใช้แค่นี้เหรอบิ๊กใช้เยอะกว่านี้เปล่า
แค่นี้พอจบ แค่นี้แค่นี้
เท่านี้เลยเหรอ
ใช่ แล้วค่อยๆเกลี่ยแล้วค่อยๆใส่น้ำเข้าไปมันก็สีดีของมันเอง
มันก็จะเป็นฟองเข้ามา
เนี่ย บีบเยอะก็ไม่ได้แปลว่าดี
เยอะๆเออ
บีบมากหรือบีบน้อยให้มันพอดีไหม
เอาแบบพอดีพอดีทุกวัน
ใช่บีบน้อยหรือมากไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีคือต้องเอาพอดี
อืม เออ
ปานกลางอะไรเงี้ยนะครับ
พี่ว่าใช้2 เดือน ถ้าหน้าพี่นะ
2 เดือนถ้าพี่หน้าเล็กเนาะ2 เดือน2 เดือนเนาะแต่ว่าบางคนหน้าใหญ่เนาะก็ต้องเดือนหนึ่งเดือนกว่าอะไรแบบนี้เนาะ
2 เดือน เธอมาโชว์หน้า3 เดือนเร็วมาโชว์หน้า3
พี่ดู
เดือน
ไหน
คนเนี้ย
ขอดูหน้า3 เดือน
3 เดือนหมดมาเร็ว
มี ไม่
คนนี้บอกว่า3 เดือน
มีหน้าอาทิตย์เดียวไหม
หน้าเธอนั่นแหละเร็ว คนนี้บอกว่าเขาใช้3 เดือน
อุ้ย สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะไหนพูดถึงซิว่าชอบขนาดไหน
หน้าขาวมาก